อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สำหรับในวันนี้นะครับ วงการบันเทิงและวงการตลกก็ได้สูญเสียตลกชื่อดังนะครับ อย่างเช่นคุณเด่นดอกประดู่นะครับ หรือว่าชื่อจริงคือคุณบรรพตวีรรัตน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณเด่นได้จากไปอย่างสงบนะครับ ในวัย แปดสิบ ปีครับ ซึ่งคุณเด่นดอกประดู่เป็นนักแสดงตลกครับ ท่านมีผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพยนตร์เช่นบุปผาราตรีเฟสสอง ไทยทีบ ก่อนบ่าย The Movie แล้วก็จะเป็นในเรื่องของมือปืนดาวพระเสาร์ แล้วก็มีผลงานตลกผลงานละครให้คนไทยเนี่ยได้มีความสุขมากมายนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่คุณเด่นดอกประดู่จะเสียชีวิตนั้นนะครับ ก็มีข่าวว่าคุณเด่นหนีออกจากบ้าน ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยก็เคยประกาศตามหาออกสื่อเลยนะครับ ก่อนทางที่ภรรยาเนี่ยจะให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ ก็คือในเรื่องของความจำหรือว่าความจำเสื่อมแบบนี้นะครับ ก็ต้องรับประทานยา แล้วก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดนะครับ วันนี้อย่างที่เราทุกคนทราบว่าคุณเด่นดอกประดู่จากไปอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบ ปีนะครับ สำหรับช่องสตางค์มีเดียก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากติดตามข่าวดังนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย แล้วเจอกันกับสตางค์ข่าวดังครับ ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ